ลัคนาราศีสิงห์ ดาวเสาร์ย้าย ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิตภพมรณะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะเกิดอะไรขึ้น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอความสุขและความสวัสดี จงมีแต่ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน ชาวราศีสิงห์ในรอบเดือนมีนาคมนี้นั้น ดาวพระเคราะห์ที่จะสถิตย้ายออกจากภพเรือนต่างๆนั้น ก็น่าจะเป็นห้วงระยะเวลาที่ทำให้ชาวราศีสิงห์ผ่อนคลายกันอยู่บ้าง ซึ่งดาวพระเสาร์ที่เล็งลัคนาชาวราศีสิงห์มาเกือบสองปีกว่าๆแล้วนั้น ก็ถือว่าตกเกณฑ์พินทุบาท ทั้งในเรื่องของภาระ อุปสรรค และความทุกข์กายทุกข์ใจที่เกิดขึ้นจากบ่วงมารของตนนั้น ก็ถือว่าสำแดงฤทธิเดชให้กับชาวราศีสิงห์มาหลายปี ซึ่งดาวพระเสาร์ที่จะโคจรสถิตย้ายออกจากภพเรือนปัตตานี เป็นที่สถิตที่ภพเรือนมรณะ ก็ถือว่าเป็นภพเสียเช่นกัน ซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนที่เสื่อม แต่ซึ่งเดือนมีนานี้ ดาวที่จะโคจรสถิตในช่วงประมาณกลางเดือนนี้นั้น ก็คือดาวมฤตยู ซึ่งดาวมฤตยูก็ถือว่าพักองศามาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งจะทำให้ดาวมฤตยูนั้นโคจรถอยหลังไปสถิตที่ภพเรือนสุภะ ซึ่งอยู่ในช่วงวันที่ สิบเก้า มีนานี้ มฤตยูก็จะโคจรสถิตในภพเรือนกัมมะ ถือว่าเป็นภพเรือนที่สิบ เป็นภพเรือนที่จตุโกณถึงภพกัมมะ นั้นเป็นอันว่าลัคนาก็จะกระทบลัคนา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งในเรื่องของการประกอบอาชีพ การกระทำ การแสวงหาโอกาส ในตำแหน่งแห่งที่ตน อีกทั้งชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ดาวพฤหัสบดี ก็จะเข้ามาสถิตในภพเรือนกัมมะ ตั้งแต่ประมาณกลางปีที่แล้ว ก็ถือว่ามีมาตรฐานเป็นปัสสาวะองค์เกณฑ์ ซึ่งถือว่าเป็นเกณฑ์สูงที่สุดในรอบ สิบสอง ปี ที่ชาวราศีสิงห์จะได้เกณฑ์เหล่านี้ ซึ่งพบดาวพฤหัสบดีในช่วงประมาณปลายปีก่อนนั้น ก็ถือว่าทำงานได้ไม่เต็มที่ เพราะมีดาวมฤตยูคอยมาเบียดเบียนอยู่ ภพเรือนกัมมะ ซึ่งแต่ชาวราศีสิงห์นั้นในมาตรฐานเกณฑ์ที่เป็นปัสสาวะองค์เกณฑ์ของราศีที่เป็นสัตว์สี่เท้านั้น ก็แสดงให้เห็นในเรื่องของตำแหน่งแห่งที่การขยับขยายในเรื่องของกิจการงาน อันเนื่องมาจากการสัมผัสการผลักดันที่เกิดประโยชน์และผลกำไรให้กับชาวราศีสิงห์อยู่พอสมควร ดาวพฤหัสบดีจะตกถึงลัคนาที่ภพเรือนกัมมะนั้น เป็นช่วงในเรื่องของการริเริ่มและการไต่เต้าในตำแหน่งแห่งกิจการ การงานหน้าที่ของตน และก็เป็นห่วงระยะเวลาที่มีบริวารมาก ทั้งคนในสังคมแวดวง สมาคมของตน ก็ถือว่าทำให้ชาวราศีสิงห์จะต้องบริหารกาย บริหารตน และบริหารงานอยู่พอสมควร ซึ่งดาวพระเสาร์เล็งลัคนามาสองปีนั้น ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็แบกรับกันมาหลายเรื่อง ทั้งเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตน อีกทั้งมิตรสหาย หรือคนที่เป็นคนร่วมหุ้นลงทุน และคู่ครองคนรัก ก็อาจจะนำเรื่องมาให้ ให้ประคับประคองให้แบก ให้รับให้ถกให้คิด ให้แก้กันซึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์ ถ้าไม่แข็งแกร่งกันจริงๆนั้น หลายปีที่ผ่านมาก็น่าจะเป็นช่วงสะบั้นหันแหลก แตกหักกันไปหลายราย ชาวลัคนาราศีสิงห์ในปีนี้นั้น ดาวพฤหัสบดีที่โคจรสถิตในช่วงประมาณกลางปีนั้น ก็ถือว่าเข้าตำแหน่งตีเกตในภพเรือนลาภะ ซึ่งในภพเรือนลาภะอันได้ชื่อว่าดวงพญาเลี้ยงนั้น ก็ถือว่าเป็นภพเรือนที่ดาวพฤหัสบดีที่จะโคจรเข้าไปสถิต ก็ถือว่านำเรื่องของการอุปถัมภ์ การผลักดัน การช่วยเหลือ การชี้แจง แนะ เพราะภพเรือนลาภะนั้นแสดงในเรื่องของมิตรสหาย ผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือตลอด จนถึงเจ้าใหญ่ในงานคน ที่มีอำนาจเหนือเจ้าชะตา หรือคนที่เป็นมิตรสหายเพื่อนฝูง และคนที่เป็นสหมิตรที่ดีนั้น ก็ถือว่าภพเรือนลาภะให้กับคุณอยากกับชาวราศีสิงห์เป็นอย่างมาก แต่ตำแหน่งสิงหเกณฑ์อันที่ชื่อว่าดวงพญาเลี้ยงนั้น ในเมื่อมีลาภมียศ สรรเสริญ สุข ก็ย่อมมีเรื่องให้แบกให้รับ ให้ทุกข์ใจกันไป ซึ่งหากชาวลัคนาราศีสิงห์รับคำสรรเสริญได้ ก็ต้องรับคำนินทาได้เหมือนกัน การอิจฉาริษยาซึ่งก็เป็นหลักของโลกธรรมแปด ในเมื่อมีสุขก็มีทุกข์ มีสรรเสริญมีนินทา ในเมื่อมีลาภมียศก็มีการเสื่อมลาภเสื่อมยศกันไป ซึ่งในตำแหน่งที่ดาวพฤหัสบดีโยกหลังลัคนา ทั้งในช่วงประมาณกลางปีจนไปถึงปลายปีนั้น ชาวลัคนาราศีสิงห์ ในเมื่อคนที่คอยดูแล คนที่คอยช่วยเหลือ คนที่เป็นแบ็กอัพ ทั้งการสนับสนุน และของที่เป็นกำเนิดรางวัลต่างๆ ก็พึงสังวรไว้ว่า ในเมื่อเราทำดีก็ย่อมได้ดี อีกทั้งดาวพฤหัสบดี เป็นสวะองค์เกณฑ์ในรอบ สิบสอง ปี ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้มาปีก่อนนั้น ก็ถือว่าทำให้มีองค์ความรู้ในการพัฒนาศักยภาพอีกทั้งในเรื่องของความขยันขันแข็ง ความเอาจริงเอาจังในกิจการงาน แห่งที่ตนนั้นก็ถือว่าจะได้รับผลพลอยได้ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า ซึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ทั้งดาวมฤตยูที่โคจร สถิตในภพเรือนกัมมะไปอีก หกถึงเจ็ด ปีนั้น ก็ระแวงในเรื่องของความไม่มั่นคงการเคว้งคว้างในเรื่องของกิจการ แห่งที่ตำแหน่งการงาน เพราะดาวมฤตยูถือว่าเป็นดาวในเรื่องของการกลั่นแกล้ง การเอาแน่เอานอนไม่ได้ ทั้งในเรื่องของความฉับพลัน กระทันหัน ความหุนหันพลันแล่น การปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบนั้นๆ ของภพเรือนนั้นๆ ซึ่งดาวมฤตยูจะโคจรในภพเรือนใดนั้น ก็ถือว่าใช้เวลาประมาณ เจ็ด ปี ซึ่งอันบุรพาจารย์โหรเก่าๆนั้น ก็อธิบายคำนิยามของดาวมฤตยู ที่ว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน และก็ถือว่าจะวนไปเจ็ดรอบอันที่ดาวมฤตยูจะโคจร สถิตในภพเรือนต่างๆ ซึ่งก็มีโอกาสที่ชาวสิงห์นั้น ในเรื่องของแรงกดดัน ความอดทนการอดกลั้น ทั้งการประกอบอาชีพ ทั้งงานหลักงานเสริมงานประจำ ก็อาจจะส่งผลกระทบกับชาวสิงห์ เพราะในเมื่อดาวมฤตยูที่โคจรสถิตในภพเรือนกัมมะ ก็อธิบายในเรื่องของการงานอาชีพ การกระทำงานอดิเรกของตนนั้นหากดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ท่านใด ที่ดวงการงานไม่มีความมั่นคง และมีมาตรฐานไม่ค่อยดีในดวงชะตานั้น ก็อาจจะมีในเรื่องของการทำงานอิสระ การออกจากงานประจำ ตลอดจนถึงในเรื่องของการทำงานควบคู่กันไป ทั้งงานหลักงานเสริม การรับจ็อบที่มาก อีกทั้งในเรื่องของการทำงานออนไลน์ การใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งดาวมฤตยูแสดงให้เห็นในเรื่องสิ่งใหม่ๆ สิ่งลับๆ ทั้งในเรื่องของนวัตกรรมการวิจัยการค้นคว้า สิ่งต่างๆที่เป็นของใหม่ ซึ่งดาวมฤตยูทำการจตุโกณที่ภพเรือนกัมมะ ซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนที่สิบ เป็นภพเรือนที่สำคัญในจักรวาลราศีนั้น ถือว่ากระทบกับชาวราศีสิงห์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดาวมฤตยูที่จะสถิตถึงปีเจ็ดสี่นั้น ในเมื่อชาวราศีสิงห์รู้ในเหตุต้นตอที่มา และปัจจัยที่เกิดแล้วนั้น ก็จงเตรียมตัวและจัดสรรทรัพยากร การบริหารจัดบัญชี ทรัพย์สินรายได้ ตลอดจนถึงในเรื่องของหลักฐานที่อยู่อาศัย ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะกระทบในเรื่องของการเป็นอยู่ ซึ่งดาวมฤตยูที่เพียรพบในภพเรือนกัมมะไปอีก หกถึงเจ็ด ปีนั้น ก็น่าจะมีโอกาสในเรื่องของการห่างภูมิลำเนา การทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิด ก็ด้วยในเหตุและปัจจัย ในเรื่องของกิจการการงานหน้าที่ ทั้งในเรื่องของการเดินทาง การแสวงหาอาชีพ และวิถีการดำเนินชีวิต ในรูปแบบใหม่ซึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น นอกจากดาวมฤตยูและดาวพฤหัสบดี ที่จะมีผลกระทบต่อชาวสิงห์นั้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดาวพระเสาร์ก็ถือว่าจะโคจรย้ายออกในการเล็งลัคนา แต่ในช่วงกลางปีนั้นพระเสาร์ออกพระราหูก็เข้าแทน ซึ่งดาวพระราหูที่จะเป็นเกษตราธิบดีที่พบ ในเรือนปัตตานี้ ซึ่งถือว่า เล็งลัคนาของชาวราศีสิงห์นั้น อันว่าดาวพระราหู ถึงแม้จะว่าเป็นเกมพินทุบาท แต่เป็นเกษตราธิบดี และเป็นอสีติธาตุที่ราศีกุม ซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนปัตตานี้ เป็นภพเรือนของตนเองนั้น ก็ต้องให้คำนิยามเป็นสองนัยยะนัยยะที่หนึ่งก็คือดาวพระราหูเป็นพินทุบาท ซึ่งถือว่าเป็นดาวในเรื่องของความอุบาท จุดเสื่อมในดวงชะตาในเรื่องของการแตกหัก การชำระไม่ประสมประสงค์ในความคิด อีกทั้งดาวพระราหูในภพนี้ ก็ต้องระวังในเรื่องของบ่วงเวร บ่วงกรรม บ่วงมาร ซึ่งในเรื่องของการไวไฟ การมีคนรักคู่ครอง การคบหาดูใจกันนั้น ก็ต้องแสวงหาจุด ร่วมสงวนจุดต่างดูภูมิหลังกันให้ดีๆแต่ดาวพระราหูที่เป็นเกษตราธิบดีที่ภพเรือนปัตตานีซึ่งดาวพระราหูในภพเรือนนี้นั้นก็แสดงในเรื่องของบุญเก่ากรรมเก่าและการสำแดงเดชซึ่งในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนการประสานงานความร่วมมือทั้งคนที่เป็นเพศตรงกันข้ามคนที่ทำธุรกิจร่วมกันซึ่งดาวพระราหูที่เป็นเกษตรนั้นถือว่ามีมาตรฐานที่เข้มแข็งในภพเรือนของตน ซึ่งก็ต้องตรวจดูดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ซึ่งหากวางลัคนาและผูกดวงชะตากันแล้วนั้นหากเป็นลัคนาราศีสิงห์หากพระราหูเดิมในดวงชะตาไม่สถิตในภพเรือนที่เสื่อมก็คือภพเรือนอริมรณะและภพเรือนวินาศหรือเป็นประเป็นมิตรนั้นการโคจรของดาวพระราหูในครั้งนั้นก็น่าจะส่งผลดีในเรื่องของการประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตคู่อีกทั้งในเรื่องของบุพเพสันนิวาสและการประจักษ์แจ้งซึ่งคู่ครองคนรักนั้นก็ถือว่าเป็นผลอันที่หวังได้ อีกทั้งพระราหูที่แสดงในเรื่องของความทะเยอทะยานอยากในเรื่องของกิเลสตัณหาอาสวะอยากได้อยากมีอยากจะเป็นกระนั้นก็มีโอกาสในเรื่องของการลงทุนการร่วมหุ้นการประสานงานทั้งในเรื่องของทรัพย์สินการทำนิติกรรมสัญญาการร่วมงานซึ่งกันและกันเพราะดาวปัตตนี้เป็นเกษตราธิบดีอันพระราหูมาสถิตในรอบสิบแปดปีนั้นก็ถือว่าพระราหูมีกำลังมากทั้งโคจรสถิตในราศีธาตุลมซึ่งเป็นราศีกุมก็เป็นอสีติธาตุในภพเรือนของตนหากดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ท่านใด ที่ดาวพระราหูที่ดวงชะตาไม่ค่อยถูกโฉลกกับพระราหูนั้นก็ต้องเป็นห่วงปีในเรื่องของการประคับประคองในเรื่องของการเลิกลาแตกหักขาดสะบั้นอีกทั้งในเรื่องของการคดโกงการหลอกลวงการต้มตุ๋นการขัดแย้งเกิดข้อพิพาทอันนำไปสู่การฟ้องร้องเกิดคดีความซึ่งพระราหูถือแม้จะเป็นเกษตรดาวเด่นธนุเกษตรของปัตตานีก็คือดาวพระเสาร์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมดาวพระเสาร์จะโคจรสถิตย้ายออกจากภพเรือนปัตตานีไปโคจรสถิตที่ภพเรือนที่แปดอันว่าเป็นภพเรือนมรณะซึ่งตามหลักปฏิทินโหราซึ่งถือว่าเป็นปฏิทินโหรที่ใช้กันมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อย นั้นก็ถือว่าอิงตามหลักและวิถีตามหลักของดาราศาสตร์และการโคจรของนาซา ซึ่งปฏิทินโหนิรายะนราหินรีนั้น ก็ถือว่าใช้กันมาอย่างแพร่หลาย ทั้งโหราศาสตร์ไทยสมัยใหม่ ทั้งอาจารย์สาริกอุตระ หรือว่าครูบาอาจารย์โหหลายๆท่านในยุคสมัยนี้ ซึ่งการโคจรของดาวพระเสาร์ก็จะไม่เหมือนกับสุริยาต ซึ่งพระเสาร์จะโคจรย้ายจากภพเรือนปัตตานีในรอบ สามสิบ ปีนั้น ก็ถือว่ายกสิ่งหนักๆและเรื่องหินหินออกจากอกของชาวราศีสิงห์อยู่พอสมควร เพราะดาวพระเสาร์ที่เล็งลัคนาชาวราศีสิงห์นั้น อันว่าชาวราศีสิงห์ที่เข้ามาฟังคลิปนี้กันได้ และยังมีความเข้มแข็ง และฝ่าฟันเรื่องไม่ดีกันมานั้น ก็ถือว่าเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีประสบการณ์ และศึกษาเรียนรู้มามาก ซึ่งดาวพระเสาร์ที่โคจรสถิตออกจากภพเรือนปัตตานินั้น ก็ถือว่าเป็นภพเรือนที่แสดงในเรื่องของความเสื่อม แต่ภพเรือนมรณะ ก็ถือว่าเป็นภพเรือนที่มีทั้งคุณและโทษ ซึ่งดาวพระเสาร์ของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น เป็นดาวเจ้าเรือนอริ และเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเช่นกัน ซึ่งก็ตามหลักของเกษตรเรือนแฝดของดาวพระเสาร์ ซึ่งดาวพระเสาร์สถิตในภพเรือนมรณะไปจนถึงปี เจ็ดสิบ นั้น ก็ถือว่ามีโอกาสในเรื่องของการบริหาร จัดการในเรื่องของการเกิดตายมรดก พินัยกรรม การสืบสันดานในวงศาคณาญาติ ซึ่งดาวพระเสาร์ทั้งที่เป็นดาวเจ้าเรือนอริ และเกี่ยวพันกันในเรื่องของเอกสาร สัญญา การผูกพันรัฐพันธนาการของตนเอง ก็มีโอกาสในเรื่องของการโยกย้าย ถ่ายเททรัพย์ในดินสินในน้ำ อสังหาริมทรัพย์ ยวดยานสิน สินทรัพย์ ทั้งหลายทั้งปวงนั้น ก็มีโอกาสในเรื่องของการบังคับคดี การดำเนินการในเรื่องของกฎหมาย พินัยกรรม อีกทั้งในเรื่องของการดูแลการเจ็บไข้ได้ป่วย ของผู้สูงอายุ ผู้สูงวัย อีกทั้งดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานี ก็อาจจะต้องดูแลทั้งฝ่ายญาติคู่ครอง คนรักคนที่เป็นหุ้นส่วน ร่วมลงทุน ก็เป็นอันว่ามีความเกี่ยวพัน ทั้งพฤตินัยและนิตินัย ทั้งที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเจ้าของชะตาดวง ซึ่งดาวพระเสาร์นี้ที่ตกภพในเรือนมรณะนั้น ก็ยังแสดงให้เห็นในเรื่องของความยุ่งยาก การจัดการเรื่องของความเสียหาย การสูญเสีย การแปลสภาพเพราะดาวพระเสาร์ที่โคจรมาสถิตในภพเรือนที่แปด ซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนที่ไม่ให้คุณ และเป็นภพเรือนที่เสียของรัก ลัคนานั้น ซึ่งอันดาวพระเสาร์ที่แสดงในเรื่องของโทษ ทุกข์ ในเรื่องของความเนิ่นช้า ความเนิ่นนาน ก็อาจจะมีในเรื่องของปัญหา ภาระ การวางแผน ทั้งที่เป็นระยะยาวและแบกรับสิ่งที่ผูกรัด พันธนาการติดตัว อีกทั้งพระเสาร์ตกภพเรือนนี้นั้น ก็ต้องดูแลทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ ทั้งในเรื่องของสุขภาวะอนามัย ทั้งคนใกล้ชิด คนรอบข้างรอบตัว คนที่สนิทสนมชิดเชื้อกันซึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ก็ไม่อยากให้เกิดข้อพิพาทในเรื่องของคดีความ เกิดคู่กรณี และการเซาะตรอนบ่อนทำลายจากเพศตรงข้าม เพราะดาวราหูจะเป็นเกษตราธิบดีในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมนั้น พระราหูก็ทรงเกณฑ์พินทุบาท ซึ่งถือว่าปี หกแปด ปี หกเก้า และปี เจ็ดสิบ นั้น ชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นห่วงระยะเวลาที่จะไม่ได้เกณฑ์ ทั้งองค์เกณฑ์และอุดมการณ์ ซึ่งการเป็นสวราศีของราศีสัตว์ทั้งสี่เท้านั้น ก็เป็นประเภทราศีที่ไม่ได้ออกเกณฑ์กันบ่อยชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ซึ่งเป็นราศีที่ต้องทุ่มเทความขมักเขม้น ความขยันขันแข็ง อันเกิดจากตนเองเป็นหลัก ทั้งการเสริมสร้างการพัฒนาศักยภาพของตนเอง อีกทั้งชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ถือว่าเป็นราศีที่เรื่องของความเอาจริงเอาจัง สิ่งใดที่มีความคาดหวัง มุ่งหวังและประสงค์จะได้มา เสียซึ่งหลักวิชาความรู้ความสามารถ แขนงต่างๆนั้น ชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นราศีที่มีความเจริญ ลุดหน้าก้าวหน้า และพัฒนาความสามารถศักยภาพ อันนำไปสู่ความสำเร็จ และความสูงสุดของชีวิต มากกว่าราศีอื่นๆเป็นอย่างมาก ก็หวังว่าจะเป็นปีที่ดีของชาวราศีสิงห์ ทั้งในเรื่องของการบริหารงาน การบริหารคน และการบริหารกิจการของตนเองในปีสองปีนี้ ชาวราศีสิงห์ก็น่าจะจัดการและวางแผนรูปแบบ วิธีการใช้ชีวิตของตนได้อีก ทั้งราหูเป็นเกษตรก็คิดว่าสิ่งที่ชาวราศีสิงห์จะพบประสบเจอและประจักษ์ในอนาคตนั้น ก็น่าจะเป็นเรื่องกล้วยๆที่ชาวราศีสิงห์ก็เคยโดนพระเสาร์เทกันมาแล้ว นั่นก็คาดคิดว่าราศีสิงห์จะไม่สะทกสะท้าน และจะฝ่าฟันอุปสรรคในปัญหาต่างๆนี้ไปได้ ท้ายที่สุดนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญ และขอให้รอดพ้นภัยจากพยันอันตรายทั้งหลาย ก็ขอให้มลายหายสิ้น และขอให้สมบูรณ์พูนผลไปด้วยลาภทรัพย์ ลาภยศ สรรเสริญ มีความสุขความมั่งมี ความมั่นคงมั่นคั่ง ความร่ำรวยและความเจริญก้าวหน้า รุดหน้าและประสบความสำเร็จในกิจการงาน หน้าที่ตำแหน่งแห่งวิชาชีพของตน และขอให้ปี หกแปด และปี หกเก้า นี้นั้น ขอให้เป็นปีที่ก่อให้เกิดความสิริวัฒน์พิพัฒนมงคล และสมบูรณ์พูนผลไปด้วยสติปัญญาความก้าวหน้า การศึกษาการเรียนรู้การมีชัยในทุกที่ทุกสถาน ทุกวิชา ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น จงมีแต่ความโชคดีทั้งตลอดปีและตลอดไป ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง มินยู channel กับขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ